เดี๋ยวมันจะตายปะ
ลงมาทุกตัว แต่ว่าตายก็ตายบ่รู้แต่ว่าจับอยู่เรื่องนั้นไม่ลงหมดแล้ว
เนาะ
ยายจะอยู่ทางเด้ออย่าไปอยู่ไกลยาเอายาปิดผ่านปิดปากปิดปากปิดจมูกน้ำเด้ออันนี้ลูกสาวสิ
ลูกสาวบ้าน อ๋อเป็นอสมคือกัน
เล่าหล่ะเลยซื้อยาไม่กิน ไม่อยากรบกวน
เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะแม่เนาะฉีดยาเบิ่งเบิ่งมันสิ
มีร้านคนมากคนก็เลยออกมาเลยได้เนี่ย จ้ะงานเร่งด่วนเลย
นายประสานมาขึ้นตอนเช้ามาเลยครับ นายรู้เรื่องก่อนผู้ใหญ่บ้าน
ถูกคุณยาย ได้ ท่านให้เพิ่นเป็นคนได้รับ นั่นล่ะเพิ่นได้ข้าวเพิ่นออกมาเลยด่วนเลยงานด่วนเร่งด่วน
เสร็จแล้วจะขออนุญาตดำเนินการที่แม่ไปยุ่งเฮียนพุ่นบ้านนี่
ย้ายไปอยู่คน
ยาก็บอกรถเพื่อนเนี่ย ทำงานให้ไปก็กู้มันน่ะ
โอ้เกี่ยวก้อนมันตันทางไม่ว่า ออกก้อนออกก้อน ตั้งห้องพื้นก็ได้ตั้งห้องพื้นก็ได้ เอาไว้ดินก็ได้เอาหาจะใส่รถดอก
ขึ้นได้บ่ละยาย
ไปเลยครับไปเลยครับ แมงเยอะเหมือนกันนะข้างบน
โอ้หลายอยู่นะแม่ หลายอยู่นะนี่
ไม่ต้องเก็บภาพ จะได้เห็น จะได้เห็นในพื้นที่
ใส่เลยครับใส่ไปเลย
เอาครั้งเลย โอ้ อยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้เนาะ ครับ ครับ
เยอะอยู่
เสาใหม่สิกอะไร โอ้ย ขึ้นนำเสาใหม่พุ่นน่ะ เออ มันขึ้นมาพุ่นเต็มอยู่พุ่นเจ็บ
โอ้ย แม่นหมด ครับ อยู่ยังไงเนี่ย ตุ้ยดูดิ เนี่ยดูเต็มไปหมดเลย โอ้ ไม่ โอ้ อันนี้ไม่น้อยแล้ว อันนี้ไม่น้อยแล้ว อันนี้
ข้างบนบ้านหลายอยู่
คือข้างล่างไม่เท่าไหร่ ข้างบนอยู่ไม่ได้ ท่านยกนี้อยู่ไม่ได้ โอ้ เป็นเราเราก็อยู่ไม่ได้หรอก บ้านเป็นบ้านแมลงอะ ไม่ใช่บ้านเราแล้วแบบนี้ โอ้ ตุ้ย ทั่วไปหมดเลย
เยอะเหลือเกิน
ต้อง
ตามซอกหน้าต่างอะไรเต็มหมด
แค่ตัวอันนี้ว่าบ่เห็นเลย ไอ้มันเป็นเปียไปเลย นักเปลี่ยนมันสิแม่ ครับ ปวดก็ตายยังยัง
ขี้ไก่เพราะอะไรเนี่ย
โอ้ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ ครับ แต่มันเป็นบางมุมใช่ไหม มันไม่ได้อยู่ทุกมุม
ครับ มันก็อยู่กองหม่องอาหารนั่นน่ะ
โอ้ อย่างนี้แน่
เนี่ยแหละ มันจะกินด้วย
อาหารครับ อาหาร
ถ้าพูดอย่างนี้ใช่เลย 100% ฮะ จริงๆ ฮะ อันนี้คือมูลอาหารของเขาเลย
ครับ
พอเห็นอย่างนี้แล้ว เออ อย่างนี้ใช่เลย ทำไมรู้ละสาเหตุ มันมีแหล่งอาหาร แค่นี้อาจจะไม่ใช่ 100% เลย พอเห็นแล้ว คือนี่ อันนี้คือแหล่งอาหารเขา พอเห็นอย่างนี้ ต้องจัดการ 100% แบบอยู่เราไม่ต้องดูจุดอื่น ใช่
กองของเรา
แต่มันแนวขัวกินได้เนาะ
โอ้ย มาพ่นใส่กันเองนะ